สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับอยู่กับ
โอ้เพิ่นเตะกินยาก เพิ่นเอาออกบ่ได้เพิ่นเอา
งานนะครับ วันนี้อยู่กับงานสัญญาบัตรนะครับบนแห่พระยศนะครับของพระอาจารย์นะครับ
ตั้งนะครับที่ พระประหลัดพระประหลัด
วันนี้ช้างทั้งเก้าเชือกของเรานะครับ ก็ได้เข้ามาสู่พิธีงานนะครับ
บ้านเฮา
เพื่อตั้งขบวนจะทำการแห่นะครับผม
รับการสถาปนาหรือว่าได้รับการติดตั้งนะครับได้รับการติดตั้งให้เป็น
วันนี้ บรรดาญาติโยมมากมายนะครับ จะมาร่วมขบวนแห่ครับของ
ศรีวราภรณ์
สัมปยศวันนี้นะครับผม
พ่อเจ้าคุณ วัดพระศรี
นี้พระชัยมงคลนะครับ
เลย มา โทษว่า
นี่พระชัยมงคลของเราครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ง่าย
ฝั่งนี้ครับมีพระชัยมงคลนะครับ แล้วก็ พาย ศาสตร์ ทางพี่ดาวครับ แล้วก็ฟังขันเงินนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะครับ ก็บรรดาท่านที่แห่ครับก็ได้ขึ้น นั่งช้างกัน ทุกเชือกเสร็จแล้วนะครับ วันนี้มามากมายครับผมทุกคนนะครับผมร่วมงานกันมากมาย วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมไม่ร้อนนะครับผม ฝั่งนี้ก็เจ๊คำเมินของเรานะครับอยู่ฝั่งนี้ ช่วงนี้ขบวนก็กำลังรอท่านพระครูอยู่นะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสีดอคุณเงินครับสีดอคุณเงินของเราฝั่งนี้นะครับ แล้วก็พายทองแท้นี่ที่เป็นช้างเผือกนะครับพายทองแท้ นี่พายภูผานะครับ พังน้องโบครับอยู่ฝั่งนี้ครับผม นี่พระเอกของเรานะครับพายทองแท้นะครับ แต่งอย่างรอแล้วครับวันนี้รับบทเป็นช้างเผือกนะครับ เพื่อจะให้ท่านพระอาจารย์ได้นั่งนะครับ
การ นะครับได้ ขึ้นนำช้างนะครับเก้าเชือกเก้าเก้าตัวนะครับ
ความพร้อมตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม
นะครับจะยังมีพิธีที่จะงดงามอย่างยิ่ง
เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับขบวนก็จะเริ่มทยอย ออกจาก สนามโรงเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนช้างก็ได้ทยอยรับ ผู้ที่ขึ้นนั่งช้างกัน เกือบจะเสร็จแล้วนะครับก็คงจะเหลืออยู่เชือกพลายทองแท้นะครับผม
ร้อยปีร้อยหนนะครับร้อยพันปีนะครับส่วนเชิดสิงโตนะครับจะมาใน บ้านเรานะครับ นี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้
จำได้ไหมรูปแบบขบวน
รับรู้รับทราบรับเห็นนะครับรับชม
สิงโต แล้วก็ต่อด้วยมิแกนสี่คนถือน้ำพิเศษแล้วก็นางรำ
นะครับขบวนแรกเป็น โตนะครับขบวนที่สองเป็นอาจารย์อัญเชิญน้ำเถราภิเษกนะครับ
แล้วก็รถใบสีรถพระ ที่เหลือก็รถข้าราชการ แล้วต่อด้วยช้างเก้าตัว
บ้านเราเอิ้นว่าน้ำมดนะครับขบวนอัญเชิญน้ำเถราภิเษกวันนี้ได้อัญเชิญน้ำ
ขบวนกองยาว
ครับพระอาจารย์ก็จะได้ขึ้นแล้วนะครับผม ครับผมหล่อๆสวยๆครับครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ได้เป็นน้ำ
ขอให้มันหมาเด้อมันเด้อครับ
นี้นะครับไปในขบวนที่สองเป็นมิสแกรนด์นะครับร้อยนะครับทั้งหมดสามสิบสี่ชีวิตด้วยกันจากนางรำบ้านนางม้วนนะครับที่ได้ร่วมแสดงมุทิตา
ครับ
นี้นะครับจากนั้นเป็นขบวนทานอัญเชิญพาน
ก็ บรรดาช้างก็จะได้เข้าแถวกันนะครับผมให้เป็นระเบียบนะครับ
ทั้งรูปขบวน
เพื่อ
ครับ
จะให้บรรดาท่านที่มาในงานครับได้ถ่ายรูปกัน
พระ
ก่อนนะครับก่อนที่ขบวนจะเริ่มนะครับ
การนะครับได้เตรียมรถนะครับตอนนี้ก็คงจะเทียบขบวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นจะเป็นรถเทียบของ ทางราชการจากหน่วยงานต่างๆ
เอ้ยขึ้นสร้างมันจะคนละจักบาทคนละ คนละจักร้อยจักพันขึ้นสร้างกันนั่น ว่าจะขึ้นทำเมา
เอ้า คนที่สร้างกับเส้นแม่ดีกว่า <laughs> วันนี้อากาศดีครับผมเป็นบรรยากาศเป็นครึมๆนะครับผม วันนี้ไม่ร้อนครับก็พอดีเลยครับบรรดาช้างๆเลยครับ บรรยากาศดีมากครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผมครับ ก็มีแต่เชฟ บ้าๆเลยครับผมเป็นสาวอวบมัทลา <laughs> โดยเฉพาะคำหมื่นนะครับผมเนี่ย เอาละนะครับผมตอนนี้ขบวนก็เริ่มไปแล้วนะครับ ขบวนเริ่มแล้วนะครับ วันนี้นำหน้าโดยพระชัยมงคลนะครับผม วันนี้พระชัยมงคลนำหน้าขบวนนะครับ
ขอโทษนะคะ ขวางขอถ่ายแฟนหน่อย
อันนี้เป็นขบวนนะครับ ส่วนทางด้านโน้นครับก็เป็นขบวนฟ้อนรำนะครับเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี มาดูขบวนฟ้อนรำกันบ้างนะครับ นี่เป็นขบวนฟ้อนรำนะครับผม สวยงามครับผม ส่วนด้านหน้าขบวนนี้จะเป็นขบวนสิงโตนะครับ ขบวนสิงโตออกหน้าขบวนนะครับ คร บพ่อพลายชัยมงคลของเราวันนี้ครับเป็นนำหน้าขบวนนะครับผม พลายชัยมงคลนำหน้าขบวนครับแล้วก็ติดตามไปด้วย พลายทองแท้นะครับผม แท้ แล้วก็พัง พังน้องดาวครับผมพังน้องดาว พังน้องดาวพังขันเงิน เจ๊คำหมื่น ลายภูผาครับผม ลายภูผาอ้วน พังน้องโบ และก็พระเอกของเราครับวันนี้ วาลักครับผมพระเอกของเรา สีดอคุณเงินปิดท้ายขบวนนะครับ ทั้งหมดก็เก้าเชือกด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผม ก็ขอสาธุบุญในวันนี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ จงได้รับผลบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดทำการค้าขายยังไงก็ขอให้ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ
พญานางพญา ใต้เลยนางพญา
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะหยุดไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องพลายชัยมงคลของเราด้วยดีเสมอมา เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าอีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ